มาเล่นกันไหม เล่นเป็นงูใหญ่ กินน้ำบ่อไหน จะพาไปกิน บ่อโศกบ่อหิน บ่อดินบ่อทราย กินแล้วโยกย้าย บินไปก็บินมา ภาพและสิ่งที่ได้ฟัง น้องๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นการละเล่นอะไร ใช่แล้วค่ะ ภาพและสิ่งที่น้องๆได้ฟัง เป็นการพูดถึงการละเล่นงูกินหาง ซึ่งบทร้องมีอยู่ว่า แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว เรามาอ่านบทร้องงูกินหางพร้อมกันนะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว เรามาอ่านบทร้องงูกินหางพร้อมกันนะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว หลังจากที่น้องๆได้รู้จักการละเล่นงูกินหางกันแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์กันเพิ่มเติมนะคะ ตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากคำแรก คือ งู งู หมายถึง สัตว์เลื้อยคลาน ตัวเรียวยาว มีเกล็ด ไม่มีขา คำต่อมาคือ ทราย ทราย หมายถึง เศษหิน เศษแร่ ที่มีขนาดเล็ก มีลักษณะสุยร่วน ไม่เกาะกัน โศก โศก หมายถึง ความทุกข์ ความเศร้า หิน หิน หมายถึง มวลของแข็งที่ประกอบด้วยแร่รวมตัวกัน อยู่ตามธรรมชาติ คำสุดท้ายคือ บิน บิน หมายถึง เคลื่อนไปในอากาศโดยใช้ปีก หลังจากที่ได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ เล่นเกมสนุกๆแล้ว เรามาอ่านบทร้องงูกินหาง เพื่อทบทวนกันนะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว คราวนี้ลองแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วลองโต้ตอบกันนะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องแม่งูเอ๋ย เฉลย รู้จักการละเล่นของไทย และรู้ถึงธรรมชาติของงู ที่ขดตัวไปมาเวลาเคลื่อนที่
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
เลือกคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่าง เพื่อทำให้บทร้องงูกินหางสมบูรณ์ บ่อทราย บ่อหิน บ่อโศก โยก ย้าย บิน แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว สนุกกันไหมคะน้องๆ คราวหน้าเราจะไปดูเรื่องโรงเรียนลูกช้างกัน มาดูกันนะคะ ว่าโรงเรียนของใบโบกกับใบบัว จะเหมือนหรือต่างกับโรงเรียนของเรา แล้วเขาสอนอะไรใบโบกใบบัวบ้าง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ